กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวเจริญธรรมสำนึกดีจิตอาสาทุกๆท่านค่ะ ดิฉันวิมลวรรณ สินธุจริวัตรค่ะ อายุห้าสิบเก้าปี ไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมนานมากเลยค่ะ หลายอาทิตย์ แต่ก็ฟังอยู่เรื่อยนะคะ ก็มีที่ผ่านมานะคะที่ ประมาณสี่ห้าวันก่อน ปวดหัวเข่ามาก อาบน้ำแล้วก็มากัวซา ขูด เอาน้ำมันทาขาแล้วก็นวดขาค่ะ แล้วก็พอรุ่งเช้ารู้สึกดีขึ้นก็เลยทำมาเรื่อยๆอะค่ะ ก็ส่งการบ้านแค่นี้ค่ะ รู้สึกว่าดี แล้วชอบฟังรายการอาจารย์หมอเขียวมากค่ะ ก็มีโอกาสก็จะเปิดฟัง แต่ว่าบางครั้งก็คงไม่ได้ร่วมรายการนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะอาวิมลวันก็เอาเท่าที่เราจัดสรรเวลาได้นะคะอ่ามีโอกาสเราก็ ยินดีที่จะได้รับโอกาสนั้นก็ได้ฟังนะคะอ่าไม่มีโอกาสเรามีเหตุปัจจัยอย่างอื่นที่จะต้องทำแล้วก็ยินดีกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรานะคะอ่า
ค่ะ
การเรียนรู้แพทย์วิถีธรรมก็คือเรียนรู้ใจไร้ทุกข์ดังนั้นน่ะเราอยู่ในสถานการณ์ใดเราก็ทำใจเราให้ผาสุกแจ่มใส ไร้ทุกข์ได้นะคะอนุโมทนาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ท่าน